เทศบาลตำบล Phumriang ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีชักพระน้ำและลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติแหลมโพธิ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับวงแคนวาไรตี้ วันที่ ยี่สิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ชมการแข่งขันเรือยาวประเภท สิบ ฝีพาย ประเภทโอเพ่น และประเภทภายในเขตเทศบาล ภาคกลางคืน พบกับก้อยกินนรี และวงดอกกาหลา วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ชมการแข่งขันเรือยาวประเภท สามสิบ ฝีพาย ประเภทโอเพ่น และชมการประกวดเรือประเภทสวยงาม ประเภทตลกขบขัน และชมมวยทะเล หลังจากนั้นชมการแข่งขันชิงชนะเลิศเรือยาวทุกประเภท ภาคกลางคืน ชมการประกวดหนูน้อยนพมาศและการแสดงบนเวทีอีกมากมาย จัดโดยเทศบาลตำบล Phumriang โดยนายถาวร ถาวรสุข นายกเทศมนตรีตำบล Phumriang ณ บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติแหลมโพธิ์ งานนี้ชมฟรีตลอดงาน